ความปลอดภัยโดยเร็วก่อนนําไปแปรรูปเพื่อช่วยเหลือผพผมว่าผมคิดไม่ผิดที่คิดมีฝันนั้นยิ่งใหญ่ฝันถึงชีวิตที่มั่งคั่งอนาคตที่มั่นคงฝันถึงบ้านหลังโตๆทตี่ผมมีความสุขได้ทุกมุมบ้าน มีสนามหญ้ากว้างๆให้ลูกๆได้วิ่งเล่นมีห้องครัวที่พร้อมให้ภรรยาของผม ได้สนุกกับการทำอาหารมีรถเก๋งคันใหญ่ที่ให้ความปลอดภัยกับพวกเราทั้งครอบครัวแต่ความเป็นจริงในชีวิตผมต้องแพ้พ่ายกับรายได้ที่เป็นไปนตามเกณฑ์ที่ถูกต้องของนโยบายองค์กร รายได้ที่เป็นไปตามกำหนดกฎเกณฑ์นในแต่ละปีรายได้ที่เป็นอัตราคงที่แต่ขึ้นช้าหรือเกินแม้จะทุ่มเทให้กับองค์กรอย่างสุดตัวถึงจะเป็นรายได้ที่แน่นอนแต่มันกลับไม่เคยทำให้ฝันของผมเป็นจริงได้สักทีทุกวันนี้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องคอยบอกตัวเองว่า สิ่งที่ผมทำได้ก็เพียงลดความฝันของตัวเองลงใช่ผมคงต้องลดความฝันของตัวเองลงตราบที่ผมยังเป็นมนุษย์ในรูปแบบเช่นนี้มนุษย์เงินเดือน